วันนี้ก็ยิงได้หนึ่งลูก แอสซิสต์หนึ่งลูกเนี่ยเป็นยังไงบ้างคิดว่า
ก็ดีใจครับที่ยิงแล้วก็แอสซิสต์ก็ทุกคนทำงานเต็มที่ครับวันนี้ ดีใจครับที่ชนะครับ เดี๋ยวจะพยายามทำให้เต็มที่ในนัดต่อไปครับผม
ค่ะ แล้วก็เอ่อนัดหน้าเนี่ยเราจะเจอกับนครเนี่ยเอ่อคิดว่าเตรียมความพร้อมยังไงบ้างคะ
ก็ ทุกคนก็รู้ว่านคร เป็นทีมที่มีของครับ ก็ ผมก็จะพยายามทำให้เต็มที่ครับ เพราะทุกคนก็ซ้อมเต็มที่ ครับ
ค่ะก็อยากให้ฝากกำลังใจให้กับแฟนบอลหน่อยค่ะ
ก็ขอให้แฟนแฟนบอลเข้ามาชมเกมเยอะๆนะครับ ถ้าเตะในบ้านก็มาชมที่สนามได้ครับ เพราะว่า เปิดให้ชมครับ เพราะว่าแล้วก็เวลาเตะนอกบ้านก็อยากให้แฟนบอลช่วยเชียร์ในไลฟ์สดด้วยครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ
ครับ
ก็ถามนิดนึงว่าวันนี้ทำประตูสามสกอร์ต่อสองค่ะ คิดว่าเป็นยังไงบ้างคะ
ครับก็ ดีครับเป็นการที่เราเพิ่งซ้อมกันมาน้อยแต่เราก็แบบ มีการเปลี่ยนแปลงโค้ชใหม่ด้วยแต่เราก็ทำได้ทะลุเป้าครับแบบ สามแต้มครับ
ก็วันนี้ก็รู้สึกว่าเกมดุเดือดมากเลย
ครับผมมันเป็นเกมที่ ยากครับสำหรับสามแต้มสำหรับนอกบ้าน แล้วเราก็ทำได้ครับ
ค่ะ ก็นัดต่อไปเราเจอกับเอ่อนคร เรามีความพร้อมมากน้อยแค่ไหนคะ
ครับสำหรับนัดต่อไปเราก็ เกินร้อยครับร้อยหนึ่งไม่พอต้องเกินร้อยเหมือนเดิมครับ
ก็เกินร้อยเหมือนเดิมนะคะ ก็อยากจะให้พี่ฝากเอ่อให้แฟนบอลเนี่ยเข้ามาให้กำลังใจกับแฟนบอลเราเยอะๆหน่อยค่ะ
ครับสำหรับนัด ต่อไปเจอนครศรีก็อยากให้แฟนบอล ที่อยู่แถวนครศรีเข้ามาเชียร์พวกเราสงขลาแล้วพวกเราจะไปแชมเปี้ยนลีกแล้วกันครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ